ฟอสเราดักไหม เราดักแล้วทำไง มีหลักฐานด้วยนี่ เราดักไหมฟิว เออ อ่างลูก ไปสปีดไปยาวไป ดี ดีมาก ถอยหลังถอยหลัง ไป เออสร้างจังหวะ ออกเลยท็อป กำลังขาไม่มีไอ้ฟอสอะ ไอ้โนดเนี่ย ดีวุฒ ลงปลายเท้าลงปลายเท้า ไปเร็ววุฒ แต่ไป เปลี่ยนเป็นซ้ายพี่ ดี ดี ไป อย่าให้โดนอย่าให้โดน มา ไม่ต้องเร่งกันมาเห็นไหมพอมันเร่งกันแล้วมันติดกันนะ ซ้ายเปลี่ยนเป็นขวา ขวา ซ้าย เปลี่ยนเป็นขวา ขวาเปลี่ยนเป็นซ้ายเออ ไป เปลี่ยนเป็นซ้าย